สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนก็แล้วกันครับ ครับ มื้อนี้นะครับ ผมสิมาลงนะครับสำหรับแนวทางนะครับฮานอยก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ ผมจะลงแนวทางนะครับสำหรับฮานอยนะครับ ประจำวันที่นะครับ 27 พฤษภาคมนะครับผม 2566 นะครับ ครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ แนวทางนะครับ สามฮานอยนะครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย VIP เนาะพี่น้องเนาะ นะครับ สำหรับฮานอยมื้อนี้นะครับ จัดไปเน้นๆ ครับ ห้าชุดเช่นเคยก็แล้วกันนะครับ จัดไปเลยนะครับ สำหรับแนวทางฮานอยนะครับ ประจำวันที่ 27 พฤษภาคมนะครับผม ห้าชุดนะครับ ครับ ผมตัดให้เด้อพี่น้องเด้อ ผมตัดให้นะครับ 83 นะครับ 31 นะครับ 29 นะครับ 90 เด้อพี่น้องเด้อ 17 นะครับ 75 นะครับ แล้วก็ 84 นะครับ 40 นะพี่น้อง แล้วก็ 59 นะครับ แล้วก็ 90 นะครับ มื้อนี้นะครับ ผมบ่ให้เลขเบิ้ลก็แล้วกัน พี่น้องชอบชุดใดก็ค่อยไปจัดกันเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะ เอานะครับ ผมก็บ่ลงคลิปยาวนะครับ พี่น้องชอบชุดใดนะครับ มื้อนี้ผมเน้นให้ชุดนี้ก็แล้วกันเด้อพี่น้องเด้อ ผมเน้นให้ชุดนี้ก็แล้วกันครับ สำหรับชุด 3 ตัวนะครับ 2 ตัวนะครับ ผมเน้นให้ที่ 40 นะครับ ที่ 90 นะครับ มื้อนี้ผมชอบ 0 เด้อพี่น้อง ผมมัก 0 เนาะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องชอบกะจัด ขัดกะผ่านครับ แคปหน้าจอนะครับ ไปพิจารณาก็แล้วกันครับ สำหรับนะครับ ก็สิมีนะครับ 813 นะครับ 290 นะครับ 175 นะครับ 840 นะครับ 590 นะครับ สำหรับชุดเน้น 3 ตัวผมเน้นให้ 840 นะพี่น้องเด้อ หรือว่าพี่น้องสิจับเพิ่มเติมก็ได้นะครับ สำหรับหลักศูนย์มื้อนี้ผมจับให้ 80 นะครับ ก็ได้ หรือพี่น้องสิมัก 20 ก็ได้นะพี่น้องเนาะ พี่น้องสามารถจับเพิ่มเติมได้นะครับ ครับ สำหรับ 2 ตัวนะครับ ผมตัดให้ก็สิมี 83 นะครับ 31 นะครับ 29 นะครับ 90 นะครับ 17 นะครับ 75 นะครับ 84 40 59 90 นะครับ สำหรับพี่น้องนะครับ ผมเน้นให้แค่ 2 ตัวนะครับ คือ 90 กับ 40 เนาะพี่น้อง แล้วพี่น้องสิมาเพิ่มเติมเป็น 80 ก็ได้นะครับ อันนี้ 90 ซ้ำสองอันพี่น้อง ผมลืมเบิ่ง หรือสิมาตัวนี้ก็บ่รู้นะพี่น้องเนาะ ตัวนี้นะครับ หรือว่าผมจำให้อีกเพิ่มเติมเป็น 80 ก็ได้ เอาเปลี่ยนเนาะพี่น้องเนาะ เปลี่ยนเป็น 80 เด้อ ตัวนี้มันซ้ำก็แล้วกัน เป็น 80 ก็แล้วกันครับ ครับ พี่น้องก็ฝากพิจารณานะครับเนาะ ชอบก็จัดนะครับ ขัดกะผ่าน ซื้อก็อย่าลืมกลับนะครับ เพิ่นว่าบ่กลับตับแตกนะครับ ครับ สำหรับแนวทางมื้อนี้นะครับ ผมก็ลงนะครับ เพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามครับผม ขอบคุณและสวัสดีครับ